ปูนหมูเด้งอ่ะ
โอเคครับ
ก็เต็มหมดอ่ะ
นี่ผมตัดภาพมาจากตอนนี้แหละ
แต่ว่าอันนี้จะแน่นสุด หมูเด้งอ่ะ
แต่แล้วระวังแต่ผมขอเตือนภัยอย่างหนึ่งนะครับระวังเจอไอ้เจ้าสิ่งนี้ด้วย
นี่หมูเด้งวิ่ง
อะไร ระวังเจอสิ่งนี้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้ เตือนภัยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาช่วงนี้นะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงกันแล้วนะที่เขาเขียวนี่ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต้องรอแป๊บนึง เห็นนะจะพาเดินไปดูก่อนนี่ คนเยอะมาก นะผมตัดไปให้นะจริงๆมันนานมากเลย
ในรถไม่มีเหรอ
เนี่ยนานเหลือเกิน แต่ผมตัดมาให้นี่
โอ้ยยังไม่ได้ลงมา
เราก็จะไปทางนั้นแหละ ไปทางนั้นโอ้ยเจอคนจีนเนี่ย แล้วก็หาทางก็ไปก่อนนะครับทุกคน หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะตัดนะครับตอนที่ผมเดินเสร็จนะครับ
หมูเด้งไปทางไหนครับ
โอเคนะครับทุก
เดินตรงไปนี่เลยครับ
โอเคค่ะ
คน ตอนนี้เราจะมาพามาถึงแล้ว เราจะพามาดูกันนะว่าตรงนี้มี อะไรบ้างเปล่า แต่ว่า
ก็ดูช้าง
ตอนนี้จะดู นี่ผมเจอช้าง
แม่กูเดินจะตายค่ะ
ช้างกระห้วย ช้าง นี่คือช้างนะช้างเอเชีย ช้างเอเชีย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะ เข้าไปให้อาหารช้างหรือเปล่า แล้วผมขอไม่แล้วกันนะ แต่สำหรับทุกคนที่อยากดูก็ดูเองแล้วกัน ผมให้ดูเฉยๆโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่วีเจอสัตว์อื่นๆคลิปครับ ได้ยัง
ได้แล้ว
โอเค ผมตัดมาตรงนี้แล้วมาดูคุณแฟดดีกว่า
ไหนอะ
นี่นะครับคุณแฟดอยู่นั่น เราไปหาตัว 2 นิ้วดีกว่าตอนนี้
หลับอยู่
นั่นไงตัว2 นิ้วแต่เขาหลับอยู่นะเราอย่าไปยุ่งมันดีกว่า
แม่นี่อยู่ซ้ายมือเนี่ยนอนอยู่ในน้ำอ่ะ
โปตัวมันเป็นแค่ตัวเดียวเพิ่งเห็นที่โปตัวเป็นนะเนี่ย
พี่หมูน่าจะเป็นตัวซ้ายนะพี่หมู
แล้วขาหมูอ่ะ
ขาหมูตัวซ้ายมั้ง
ขาหมูตัวซ้ายเหรอ
มีสองฝั่ง
จะบอกว่าคิวตรงนั้นเลยนะที่ด่านหินอ่ะ ดูขาหมู
น้ำมันฮิปโป
นี่มันคือใครอ่ะไข่ตุ๋นเหรอ โอเคสวัสดีครับโอเคทุกคนวันนี้โอเค ผมพูดผิดโอเคผมตัดมาแล้วนี่เจอกะปิ นี่คือกรงกะปิ ถ่ายอย่างนี้ หนึ่ง เนี่ย กะปิเราแช่น้ำเป็นยังไง ตัวนั้นตัวเดียวกะปิ นี่คือกะปิและส่วนแถวผมอยู่นู่น แถวผมอยู่นู่นแถวผมอยู่นู่น โอเค นี่คือกะปิ กะปิแต่ละตัวนอนเลย นี่ไงตรงนั้นมีให้อาหารแต่ผมไม่เอาแต่ผมขอไม่เอาแล้วกัน นี่ถ่ายกะปิอุ้ยกะปิขึ้นมาบนน้ำด้วย กะปิขึ้นมาจากน้ำแล้วอู้ กะปิอุ้ยสะบัดขนด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ได้คิวหมูเด้งแล้วนะโอเคครับ ถ่ายตรงนั้น
แมวตัวใหญ่ไหม
โอเคทุกคนตอนนี้ถึงแล้วตรงจุดหมูเด้งแต่ว่าตัวหน้าบังนะแล้วก็มีตรงนี้ด้วย ใบไม้บังทุกคนก็อาจจะรู้แหละว่าหน้าตายังไง
เอาจอดด้านบนได้เลยนะ
อืม
ไหนดูหมูเด้งออกมาแล้ว อ่ะพี่ดานถ่ายเลย
อุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยวข้าจะพูดให้
ถ้าไม่ต้องทำ
ก็พูดสิ
ถ้าพูดเลยพูดถ้าพูดเลย
โอเคทุกคนมาเจอหมูเด้งแล้วหลังจากที่ไม่ได้เจอหลังจากที่รอคิวมานานทุกคนดูตรงนั้นสิครับ นั่นแหละซุปเปอร์คนเยอะ นี่ไงตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็จะเจอแล้ว แต่หมูเด้งไม่ยอมหันมา เดี๋ยวก็ต้องดูตอนที่น้องหันมาเฮ้ยโอ้
ยังไม่หันมาเลย
หันก้นให้เราอยู่ตลอดเลย
ถ่ายการ์ตูนน้องตลอดเลย
แต่ตูดน้องไม่ได้หันหน้าเลย
เราจะได้เห็นตูดน้องแล้วแต่เราไม่เห็นอย่างอื่น ทำไมเราก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมคิดว่าตรงนี้น่าจะรอนานมากเลย
อ่า
นี่ผมยอมเสียเวลาไปเป็นชั่วโมงเพื่อนั่งเพื่อรออย่างนี้
อืม
เฮ้ยน้องเดินทางนั้นแล้ว โอ้โอ้
อ้าว
กิ่งไม้บังเดิน
มุม มุมขอนไม้บัง
ต่อดีโอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะหมูเด้ง
อ่า
หมูเด้งหมูเด้ง อย่าไปนอน หมูเด้งเป็นแล้ว โอเคทุกคนถ้าเกิดใครอยากจะมาดูหมูเด้งก็มาดูได้เลยนะแต่ เตือนภัยก็ที่ผมบอกเมื่อกี้แหละ ผมบอกแล้วเตือนภัยอ่ะ
ไปแล้ว
ก็ โอเคหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวไปละ
บ๊ายบาย
อ้าวหายไปแล้ว
บายบาย
อ่า อ่ะพูดอ่ะ
โอเคนะครับตอนนี้มาอยู่ที่กรงของหมีขอนะตัวนี้หมีขอนี่คือหมีขออ่ะนี่ผมเห็นไม่อยู่แถวนั้นนั่นน่ะที่นั่น
นะ
ผมเห็นไม่อยู่แถวนั้นอยู่ นี่ครับตรงนั้นถ้าทุกคนมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมมองเห็นอยู่
เอา
ไปไหนแล้ววะอุตส่าห์น้องอุตส่าห์
จะหลบไปไหนอ่ะ
โอ้ โลมาหมูเด้ง หมูเด้งทำไมมันต้องหลบด้วยอ่ะหมูเด้ง หมูเด้งน้องหลบอ่ะ เราไม่ยอมไม่ดูอ่ะ มันไม่ยอมให้ดู
โอ้ยโดนบังหมดเลยอ่ะหมูเด้ง
หมูเด้ง หมูเด้งออกมา เอาของรอเอาของมาเอาย่าง
ไม่ได้หลบล่อไม่ได้ค่ะ
อ่า
อ้าว
หันหน้า
น้องโดนแม่บังแล้ว
รอดใต้ท้องแล้ว
โอ้ยอดเห็นเลย
พอถ่ายแม่ไม่ได้เอามา
แล้วทำไมแม่เมื่อกี้แม่บอก
ทำไมหนูจะต้องเดินอย่างเงี้ยลูก
มันใกล้ๆอย่างเงี้ย แพ้อะไรอ่ะแพ้คอมมอน
ตัว
ไม่รู้อ่ะ
ออริก
ออริ
เจมส์บ็อก
เจมบ็อก เจมบ็อกอันนี้คอมมอน
ตัวนึงแต่ไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันตัวเนี้ย
อีแลนนี่ตัวอีแลน นี่ตัวอีแลน
ฮะอะไรนะ
ตัวอีแลน
อีแลนเหรอ แพ้เหมือนกันมันก็แพ้ ถ่ายด้วย อ่ะเดี๋ยวคุยด้วย
อืม
โอเคนี่นกฟลามิงโกครับ
อืม
ทีนี้ โอ้ว่าแต่โอ้ยังได้เรือไปแล้วมันเดินแล้วเรือไปแล้วได้ปากสีดำมาตัวเนี้ยไม่เหมือนเพื่อนแล้วมัน impostor ตุ้มตุ้มตุ้ม เออ แล้วเสียงมันดังเกิน
เขาปล่อยไฟฟ้าเหรอ
ไม่น่าปล่อยหรอก
เนี่ยไฟฟ้าเห็นปะ เห็นได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมตึกตึกตึก
ใช่เหรอ อ๋อ ไม่มีตัวรั้วไงเห็นรั้วปะ
อืม เป็นไฟฟ้าไง
อืม
นะลูก
โอ้ยโอ้ยพยายามจะขึ้นมาอยู่
อันน้องน้องข้าวน้องข้าว
อยากดูใกล้ๆอ่ะ
น้ำถ่ายรูปกับน้องน้องถ่ายรูปให้น้อง
หันหน้ามาดีๆก่อนถ่ายเยอะๆก่อนเร็ว ให้คุ้มกับเสียคนหน่อย
โอเคจากที่ผมไป สวนสัตว์เขาเขียวมาแล้วผมก็ได้ซื้อเจ้านี้มาด้วย นี่เป็นกล่องสุ่มมานะเดี๋ยวผมจะมาเปิดเลยว่าเราจะได้ตัวอะไรกันแน่นะ ตัวอะไรกันแน่นะ ว้าวได้เป็นตัว อะไรเนี่ย ดูก่อนข้างกล่องมีบอกอ๋อผมได้ตัว ไม่ตัวอะไรเนี่ย ไม่มีบอกแต่ว่าได้ตัวอะไรนะแต่ก็ช่างเลย
แซลมอน
นี่ผมจะมาดูเลยว่ามันมีตัวอะไรบ้าง แกะให้ แกะ ขึ้น
ได้แล้วใช่ไหมหนู
โอเคแกะ
ข้าวไง
โอเคพยายามแกะ
น่าจะกินข้าวอ่ะ
โอเคนี่
ก็มีข้าวผัดนะมีข้าวผัดพรุ่งนี้
นี่
ข้าวผัดข้างหน้าเรา
เป็นรูปนี้เลย ไว้ตั้งโต๊ะทำงานพรุ่งนี้นะ
ไม่เอาหมูไม่เอากินอะไรไม่น่ากิน
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนบ๊ายบาย
ว่าปูหรือว่าอะไรหนู
ลง